ได้ดีเหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจได้ดีเหมือนกัน ของพี่ก็เหมือนกัน ถ้ามาหน้าบ้านไม่ได้ก็หลังบ้านเลยนะคะ หลังบ้านได้เลย ขอบคุณคุณอ๋อมแอมนะคะ น้องอ๋อมแอม คุณแนนบอกว่าเข้าใจค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าใจกันเนาะ เราเข้าใจกันนะคะ เอาแบบที่เราสะดวกเลยเนาะ เราสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้น นางอ้ำก็คุณแนน สวัสดีค่ะ บางทีก็อาจจะไปย้อนหลังให้บ้างเนาะ ย้อนหลังให้ก็ได้เนาะ ย้อนหลังหรือว่าไฮไลท์ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย ให้กำลังใจกันแบบไหนก็ได้เลยนะคะ คุณแนนบอกว่าไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยภาษาอังกฤษมา ขอบคุณภาษาอังกฤษ อ๋อ น้องเมื่อกี้ใช่ไหม น้องเนยใช่ไหม <laughs> น้องเนย <laughs> นึกว่าคนใหม่มา นึกว่าอีกคนมา ขอบคุณค่ะ นางอ้ำก็คุณอ๋อมแอม สวัสดีค่ะ อ๋อมแอมก็ยังหาหลังคาอยู่เนาะ หลังคาทั้งหลังคาทั้งหลักกิโลนะคะนางแอม ทั้งหลังคาทั้งชั่วโมงนะคะ ฝากบ้านน้องอ๋อมแอมด้วยนะคะอ๋อมแอม น้องแมวยิ้มก็พี่แนนไทยบ้านเลี้ยงเป็ด คุณแนนบอกว่าดูแลกันไปค่ะ เดินทางสายเดียวกัน ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว เดินทางสายเดียวกันเนาะ ทางไหนที่ว่าเราจะให้กำลังใจได้เนาะ เราก็ไปได้เลยนะคะ ไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้าน ไปได้ทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่างเลย ไฮไลท์คลิปสั้นได้หมดเลยนะคะ ทุกคนก็มีภาระมีหน้าที่เนาะ มีภาระ มีหน้าที่ต้องทำดูแลครอบครัวนะคะ ภาระการงานก็เยอะนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องออมแอมก็คุณอ้ำดีจ้า คุณอ้ำสวัสดีจ้า จากน้องออมแอม พี่สุดสวัสดีค่ะพี่สุด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่สุดก็ไปไม่ได้ไปไลฟ์เนาะ ก็ไปหลังบ้านให้พี่สุด เมื่อเช้าก็ย้อนหลัง ย้อนหลังหรือชมคลิปลืมไปแล้ว <laughs> เมื่อเช้าย้อนหลังหรือชมคลิปพี่สุดนะ เมื่อเช้าเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นคลิปเนาะ น่าจะเป็นคลิปมากกว่า ขอบคุณนะคะพี่สุด น่าจะเป็นคลิปที่ว่าเดินทางอะไรนะ เดินทางชมบรรยากาศ ขอบคุณน้องเนยนะคะ น้องเนยบอกว่าบ้านรวยไหมคะ บ้านไม่รวยหรอกค่ะน้องเนย พอมีอยู่มีกินค่ะ ไม่รวย ขอบคุณค่ะน้องแอมก็คุณแมวขึ้นอ๋อคุณแมวยิ้มนะคะ คุณแมวยิ้มสวัสดีจ้า <clears throat> นางอำก็ส่งดอกไม้นะคะนางอำส่งดอกไม้ น้องออมแอมก็คุณแนนนะคะสวัสดี สวัสดีจ้าคุณแนนนะคะ น้องออมแอมไปหาเพื่อนนะคะ ต้องหาเพื่อนเยอะๆนะคะน้องออมแอมนะคะ ไปเข้าไปไลฟ์สดเพื่อนๆเลยเพื่อนๆจะได้ไปให้กำลังใจ น้องออมแอมเยอะๆนะคะ วิ่งหาเพื่อนบ่อยๆ ไปในไลฟ์หรือว่าไปหลังบ้านแล้วก็ฝากจดหมายน้อยเอาไว้ ฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะ เราบอกว่ามาจากบ้านน้องออมแอม ขอบคุณ5 ล้านดวงใจ11 ล้าน love love กินส้มตำได้แล้วเดี๋ยวมันแห้งค่ะ ส้มตำกินไปแล้วค่ะส้มตำอันนี้แบ่งออกมาไว้ อันนี้แบ่งออกมาโชว์เฉยๆนะคะ <laughs> กินไปแล้ว อันนี้เอามาโชว์เฉยๆ กินอิ่มแล้วกินข้าวอิ่มแล้ว เอามาวางโชว์